สวัสดีครับพี่น้องไรเดอร์ทุกๆท่านครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอที่จับโทรศัพท์อีกแบบหนึ่งปกติที่เราเคยจับโทรศัพท์เนี่ยเราจะเป็นโทรศัพท์แบบหนีบ เป็น หน้าตาเป็นแบบนี้ครับนี่ แบบนี้โทรศัพท์คือถามว่ามันใช้ดีไหมก็ใช้ดีแหละแต่คือบางคน เขาจะมีปัญหาก็คือ ตัวนี้มันชอบหลุดออก แล้วก็อีกคนหนึ่ง ผู้ใช้ประเภทหนึ่งคือ เป็นโทรศัพท์ iPhone โทรศัพท์ iPhone เนี่ยเวลาเราใช้ที่จับโทรศัพท์กับแฮนด์รถ ปัญหาหลักเลยที่จะเจอคือกล้องโทรศัพท์เสียกล้องมันสั่น ผมก็เลยจะแนะนำให้ใช้โทรศัพท์อีกที่จับโทรศัพท์อีกแบบหนึ่งซึ่งหลายคนก็ เคยใช้มาแล้วแต่ส่วนมากคือไม่คุ้นหน้าคุ้นตาว่ามันคือโทรศัพท์จับแบบไหน ทีนี้ผมจะให้ดูรูป เนี่ยโทรศัพท์ที่จับโทรศัพท์นี้เขาเรียกเป็น ที่จับของ Quad Lock มันดียังไงมันต่างยังไงกับ ที่จับโทรศัพท์แบบเดิมก็คือหนึ่งแหละมันสะดวกมันถอดง่ายอย่างเช่นผมจะถอดให้ดูนะผมใช้มือเดียวในการถอดก็คือถอดออกมา แล้วก็ใส่เข้าไปคืน ผมใช้มือเดียวในการจับในการถอด ทีนี้ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยคือเราต้องหมุนออก ทีนี้ถ้าเกิดว่าหมุนเนี่ยมันเป็นเหล็กมันเป็นโลหะเนาะถ้าเกิดมันหมุนออกมันจะมีการสึกหรอแน่นอนสึกหรอแน่นอนแล้วก็มันจะทำให้โทรศัพท์เราอ่ะพอมันคลายตัวปุ๊บที่จับมันจะคลายออกแล้วมันจะตกโทรศัพท์จะตกรถ ผมก็เลยว่าอ่ะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยแก้ปัญหาคือ1มันสะดวกสบาย2มันตกรถ ถามว่ามันตกไหมมันก็มีโอกาสตกแหละแต่คือมันดีกว่า ที่จะโทรศัพท์เดิมแล้วก็มันปรับมุมได้ง่ายทีนี้มันแตกต่างกันอีกที่หนึ่งก็คือ ผู้ใช้โทรศัพท์ iPhone หรือที่เป็นของผมเนี่ย P30 Pro เนี่ย กล้องมันจะเสียบ่อยมากคือมันรถมันจะสั่น แล้วถ้าเกิดว่าเราจับโทรศัพท์แน่นๆกับรถ โทรศัพท์เราไม่สั่นแต่มันไปสั่นที่กล้องแทน ก็กลายเป็นว่ากล้องเสียซ่อมแพงมาก ผมก็เลยว่าแนะนำให้ใช้เป็น Quad Lock ดีกว่า Quad Lock เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เสริมหลายอย่างอย่างเช่นตัวนี้ เคส แล้วก็ตัวชาร์จไร้สายแล้วก็ตัวกันสั่นของ Quad Lock ทั้งหมดเลย ตัวจริงๆของมันอ่ะมันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเป็นของ Quad Lock กันนะแป๊บหนึ่ง Quad Lock ของมันหน้าตา มันจะเป็นแบบนี้ นี่ ที่จับโทรศัพท์ จะจับกับ ตัวจับแบบนี้แล้วก็ มันจะมีตัวฝาหลังเนี่ย เขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ใช้กับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก iPhone อะไรพวกนี้มันจะมีเคสขายของมันโดยเฉพาะเลยก็เหมือนเคสของผมนี่แหละขายโดยเฉพาะ ทีนี้มันจะมีตัวกันสั่น ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวกันสั่นเสริมตัวเนี้ยเสริมเข้าไป โทรศัพท์เราจะ ไม่สั่นจะสั่นแรงเอ้ยขอโทษจะสั่นน้อยกว่าที่เดิมเนี่ย ปกติโทรศัพท์มันจะยึดติดกับรถเลย แต่ถ้าเกิดเราใส่เสริมกันสั่นเข้าไป โทรศัพท์มันจะช่วยให้เรา แบบความถี่ที่รถมันเขย่าเนี่ย มันจะ soft ลง จะไม่ทำให้กล้องเสีย ทีนี้ว่าถ้าเกิดเราถอดอ่ะผมถอดมือเดียวเนาะ ถอดมือเดียวออกเลย ถ้าเกิดใส่ก็ใส่มือเดียวได้ แบบนี้ ใส่ได้ถอดออกเข้าออกมือเดียว คือมันจะสะดวกในการเข้าออกตลอด ทีนี้ ของผมมันจะมีอุปกรณ์เสริมก็คือเป็นที่ชาร์จไร้สาย ซึ่งมันไม่จำเป็น เพราะว่าโทรศัพท์ ทุกเครื่องเนี่ยมัน โทรศัพท์ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีชาร์จไร้สาย ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ เคสก็ไม่จำเป็น เพราะว่ามันมีเฉพาะรุ่นมากที่จะเป็นจะให้ซื้อคือตัวกันสั่น แล้วก็ตัวก้านจับของมัน ซึ่งอย่างที่เปิดให้ดู หน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดซื้อ Quad Lock ของแท้เนี่ยมันแพงมาก มันไม่จำเป็น ผมแนะนำให้เป็นรุ่น Mototech แล้วกัน อ่ะ ผม search ให้ก่อนไปนึง เนี่ย ยี่ห้อ Mototech หน้าตาเหมือนกัน แต่เป็นของจีนแค่นั้นแหละ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ของจีนแต่มาให้ อ่ะ ทีนี้ ถ้าเกิดเป็นพวก iPhone จำเป็นไหมต้องใช้เคสของมันก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน ก็ใช้แค่ตัว อะแดปเตอร์ของมันติดเคสของเราโดยตรงเลย แต่ที่ผมซื้อเคส มาด้วย เพราะว่าผมต้องการชาร์จไร้สาย ที่ชาร์จไร้สายเนี่ย มันจะ ต้องชิดกับโทรศัพท์มากๆ ซึ่งเคส Quad Lock เนี่ย มันจะมีเคสของมัน ที่ออกแบบมาสำหรับที่ชาร์จไร้สายโดยเฉพาะนะครับ พอเราแปะหลังเครื่องปุ๊บ มันจะชาร์จเลย แค่นั้นแหละ โอเคครับ ขอบคุณครับ